สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับ E-Ly Game เกมวันนี้ที่เราจะให้เล่นนะคะทุกคนก็คือเกมสุ่มโทรหาใครก็ได้
อืม
โทรหาใครก็ได้ จะรับก็ได้จะไม่รับก็ได้ แต่ถ้าเขารับเราจะมีประโยคเดียวที่พูดกับเขาได้ก็คือประโยคคำว่าโหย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 
ตายแล้วโทรหาใครวะเนี่ย
แล้วก็เงียบ
อยู่เลย
แล้วก็ nothing ห้ามพูดอะไรทั้งสิ้นจนกว่าเขาจะวางสาย ซึ่งเราจะให้โทรคนละ2ท่าน
อืม
คิดไว้เลยกูจะโทรหาพ่อ จะโทรหาแม่ จะโทรหาเพื่อน จะโทรหาญาติ จะโทรหาแฟนเก่า จะโทรหาแฟนปัจจุบัน จะโทรหาแฟนในอนาคต
กัน
ได้หมดนะคะ และเราจะจับเวลาว่าใครทำเวลาได้น้อยที่สุดจะโดนทำโทษ
อืม
โอเคนะ
โอเค
ใครได้เวลาที่น้อยที่สุดโดนทำโทษ ส่วนคนที่มากก็จะนี่ค่ะ
มีสิทธิ์ครับผม
มีสิทธิ์ค่ะ เมคอัพเขียนหน้าเขียนตาได้เต็มที่นะคะวันนี้ โอเค เดี๋ยวให้เวลาคิดก่อนว่าจะโทรหาใคร โอเคนะ อ่ะ ไปกันเลย เหมยคิดว่าเหมยจะโทรหาป๊า เพราะว่าป๊าไม่ค่อยรับโทรศัพท์ ถ้าป๊าไม่รับโทรศัพท์อาจจะดึงเวลาให้เวลาได้นานนึกออกไหมแต่ถ้าป๊ารับโทรศัพท์
เราพูดโหยโหยที่โหยโหยโหยป้าก็น่าจะด่ากลับมาแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าป้าเป็นคนไม่รับโทรศัพท์เท่าไหร่แล้วก็อีกคนนึงเหมือนจะเล่นเกมดึงเวลาหาคนที่ไม่ค่อยรับโทรศัพท์แล้วกัน
เนาะก็คือป๊าป๊า แล้วคนที่สองคือพี่จอนพี่โทนี่ของเรา พี่โทนี่สุดหล่อ คนแรกป๊าก่อน เหมยว่าป๊าไม่รับ ตื่นเต้นว่ะ อย่ารับนะ รับช้าๆ ขายของไปก่อนพ่อ จะรับปะ โหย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 
เฮ้ยเดี๋ยวป้าโทรกลับ ได้ยินไหม ฮัลโหล ลี่ อ้าวฮัลโหล ฮัลโหล
โอเคอยู่นะ โอ้ยสงสารป้าคิดว่ากูเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ขอโทษไปบอกป้าก่อนได้ปะ
ไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวป้าคิดว่าเราเป็นอะไรอ่ะโหยโหยแล้วก็หายไปอ่ะ งั้นเดี๋ยวขอเป็นคนที่สอง จดเวลาไว้นะ ต่อไปเดี๋ยวขอโทรเป็นพี่จอน พี่จอนโอเคอุ้ยถ้าหนูโหพี่โหเขาจะงงว่าวะเนี่ย
อ่ะ
ดูหน้าด้วย นี่อย่างรอ ไม่น่ารับ เพราะว่า อ่ะถ้าโทร10 ครั้งจะรับแค่ครั้งเดียว นี่คือพี่จอน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการรับฝากข้อความ
เรียบร้อย แต่เหมือนป๊าจะทำเวลาได้ดีกว่าเลยใช่ปะ
35นะเมื่อกี้
ใช่
ป้า42
โหย42 42 42นี่ป๊าโทรมาแล้ว อัดอยู่ใช่ปะ ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยิน
เออแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ป๊าโทรมา
ใครโทร
ป๊าโทรมานี่มีอะไร
ป้าโทรกลับไปเหรอ ไม่มีป้าจะบอกมึงอ่ะเลื่อนไปสัก 4-5 วันก่อนนะ
โอเค
หัวเราะอะไรวะ
โอเคโอเค
เออ
เลือดอะไรรู้ปะเลือดใช้ดี <laughs> เลือดใช้ดีเสียมันกันนะ หวังว่าสองคนนี้จะทำให้เรารอดตายและเดี๋ยวไปเจอคนต่อไป
ตาชัดแล้วใช่ไหม คนแรกเลยโทรหาน้อยยายน้อยเลยสุดที่รัก นี่ แล้วก็คนที่สองถ้าไม่ได้ผลโทรหาพี่เล่ออไทม์เพราะไอ้น้อยต้องบ่นกูแน่ต้องด่าด้วยเพื่อโดนด่าด้วยเอาดิโหยโหนะ
อันนี้ด่าถึงเวลาใช่ไหม
ต้องเปิดลำโพงด้วยใช่ไหม เอาแล้ว
โอ้ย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 
โอ้โห
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ
เพราะไอ้น้อยต้องบ่นกูแน่ต้องด่าด้วยเพื่อโดนด่าด้วยเอาดิ
นี่เป็นคำขอร้องของคนไข
ยายน้อยสุดที่รัก้ โห24 วิเองตายตายตาย คนที่สองโทรหาตาเดียตาเดียออไทม์
อื้อหือ
มีโดนด่ากันบ้างแหละกูว่า ขานี้รับไว้นั่น
โอ้ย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 
ไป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 ไหนก็ไป กี่โมง ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว อะไรวะฮัลโหล
32 3 33
โอ้โห33เอง ตายแล้วโอ้โหมีแต่คนน้อยๆกันเลยเวลา ตายต้องล่าสุดต้องกลับไปเคลียร์กับเมียแล้วเนี่ย แม่งด่าแล้วโทรมาเงียบ <laughs> โอเคไปกันต่อ
โทรหาใครดีวะผมคิดว่าคนหนึ่งน้องผมพลทหารไม่ค่อยได้เจอหน้าหรอกไปเป็นทหารแต่คิดว่าได้สายที่สองเนี่ยผมว่าจะเป็นแม่โทรเลย สายแรก เสร็จโดนซ่อมอยู่
วิ่งรอบสนามอยู่กูว่า
แต่ถ้ารับมาเนี่ยเป็นเรื่องนะ อ่ะตัดแล้ว
แต่ละ
โอ้โห
58
สายที่สองถ้าโทรหาแม่แม่ตกใจแน่เลยวะ โหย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 
ว่าไง ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย ฮะ โอ๊ก
ไอ้เหี้ยแ
33
ม่ด่ากูแน่เลยวะนี่ต่อไปคนสุดท้ายพี่เจนนี่โดนผมคิดว่ายังไงก็โดนโดนแน่มา
ตอนแรกอะว่าจะโทรหาแฟนแต่คิดว่ามันน่าจะยุ่งอยู่ไม่งั้นกูโดนด่าแน่ ก็เลยว่าเออ
ลองดูดิ
เดี๋ยวลอง <laughs> ก็เลยว่าเออเดี๋ยวลองโทรหาเพื่อนคนนึงแล้วก็น่าจะน้องหรือเอออะเดี๋ยวลองดูก่อนนะขอคนแรกก่อนขอโทรเฟซนะเพราะว่าแบบจำเบอร์มือถือเพื่อนไม่ได้อ่ะ อ่ะโทรแล้ว
ฮัลโหล
โอ้ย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 
ว่า ฮัลโหลได้ยินปะเนี่ย เออ ฮัลโหล เอา
เป็นกูวางตั้ง10 วิไอ้เหี้ยอะไร46 วิ
45 วิ 45 วิ
ทำดีเพื่อนทำดี
45 วิ
อ่ะคนต่อไปโทรคนต่อไปคนที่สองใช่ป่ะ ไม่รู้จะโทรหาใครอ่ะอ่ะโทรหาแฟนแล้วกันนะ เพราะกลัวเออไม่แน่ใจเพื่อนไง อุ๊ยอุ๊ยโทรกลับไม่หมวยโทรกลับฮัลโหล
ฮัลโหล ว่า
โอ้ กูอะไรอีอ่ะ เออคิดถึงเพื่อนเฉยๆอะไรแค่นี้แหละ
ไอ้หมวนโทรมา
โอ้อีกเดียว
เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ
อืม อืม
นอนดีดอกชีวิตสบายเพื่อนอ่ะ อืมอ่ะเดี๋ยวลองโทรหาแฟนนะ มันจะรู้ปะวะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ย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 
เออ ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
39
39 วิ
39
น้อยกว่าอีหมวย
เออ
มี แล้วไม่ฮัลโหลนะโลโล โอเค ต่อไปเราเดี๋ยวเราไปสรุปเวลากันนะคะว่าใครได้เท่าไหร่บ้างไปกันเลยจ้า
และคนที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดนั่นก็คือพี่บอยอีกแล้ว
เฮ้ยมาก่อน
โดนเขียนหน้านะคะวันนี้
อันนั้นกี่วิ
20 วิดิเฮ้ย ไม่คิดจะสงสัยกูหน่อยเลยไม่ตื้อไม่เอ๊ะไม่เออ
แจกจ่ายกัน
โทรมาทำไมเนี่ย
มา
จาน
อยากแต่งหน้าพี่บอย
ขออนุญาตถอดแว่น
ถอดแว่นก่อนครับ
สายตาเอียงครับ
ไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวใส่แว่นให้มานี่เดี๋ยวใส่แว่นให้
โอ้
ไม่เอาเราจะทาตาพี่บอยสีชมพู
จานบอยตามมา
ทำไมตาได้
ถ่ายรูปไปให้น้อยดู
โอเคเรียบร้อยนะคะและนี่คือ makeup ของพี่บอยในวันนี้มือเลอะหมดเลยพี่บอย
ดิบู
เฮ้ยตาหวานนะเราอะ
ตาช่ำตาหวาน
หน้าเลอะหมดเลย
พี่บอยอยากลองโทรหาน้อยปะแบบ video call
นี่อะโทรไป
โทรวะ
ให้มันเห็นผลลัพธ์
โทรไปแล้ว ฮัลโหลเธอเมื่อกี้ฉันโทรหาพี่บอยโทรหาเธอใช่ปะฉันเล่นเกมกันด้วย เออแล้วถ้าใครทำเวลาได้น้อยที่สุดก็จะแพ้แล้วพี่บอยแพ้เว้ย
และนี่คือ
พอมึงไม่คุยกับพี่บอย ดูผลลัพธ์จ้ะ
ทำไมไม่คุยกับฉันนานๆล่ะไม่บ่นอ่ะไม่ถามอ่ะ เขาคุยกัน 40-50 วิน่ะ
ปกติมันน่าจะแบบอะไรพี่บอยมีอะไรอย่างงี้ปะ อันนี้แต่สายนี้เลยปะ
ไม่พูดไม่อะไรก็เลยวางสาย
สงสารไอ้สงสัยหน่อยดิฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเนี่ย ไม่ได้ถามเลย
โอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปคู่เฟรมกับพี่บอยดีกว่าโอเควันนี้ไม่มีอะไรทำเลยหาอะไรเล่นนะคะมา1 2 3 โอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะคะ ฝากให้พี่บอยฝากดีกว่าเพราะว่าวันนี้พี่บอยแต่งหน้าเต็มมาก ฝากชาวช่องหน่อยว่า
เอาซะหน่อย
ฝากติดตามฝากอะไรเอา
เอาซะหน่อย
ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ติดตาม
กดติดตามให้ผมด้วย
เรามีทั้งหมดกี่ช่อง
น่าจะประมาณ80กว่าช่อง
โอ้โห
ฝากทุกคนติดตามทั้ง E-Ly Game แล้วก็ E-LY GO ด้วยนะคะ
อีลิ โก
ที่ช่องนี้เลย Subscribe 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 บ๊ายบาย
กดเลยจ้า บาย